สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอจัดเป็นไข่ตุ๋นทรงเครื่องค่ะ เครื่องแน่นๆนะคะ จัดกันแบบจุกๆเลยค่ะวันนี้ แล้วก็น่าทานด้วยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ไปดูเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบของเราก่อนนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับที่จะทำไข่ตุ๋นทรงเครื่องของเราพี่การก็ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หั่นไว้เรียบร้อยเลยค่ะ วันนี้นะคะ อันดับแรกก็คือไข่ไก่ของเรานะคะ สามฟองค่ะ ผงปรุงรสนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายไว้ตัดนะคะ ปลายช้อนค่ะ ปูอัดนะคะ ซื้อพี่การซื้อจากเซเว่นนะคะ หนึ่งห่อค่ะ อย่างดีเลยนะคะ แครอทหั่นเต๋านะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หมูเนื้อแดงบดนะคะ หนึ่งร้อยกรัมนะคะ ต้นหอมค่ะ ซอยนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ หรือหนึ่งต้นนะคะ เครื่องปรุงของเราก็จัดเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานมากๆเลย ยังไม่ได้ทำเลยยังน่าทานขนาดนี้นะคะอันดับแรกเลยเราก็ทำการรวนหมูก่อนเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ รวนหมูให้สุกนะคะ แล้วก็ตามด้วยแครอทค่ะ ใส่แครอทลงไปดูผัดด้วยนะคะ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำดูได้เลยนะคะ เมนูง่ายๆ แถมอร่อยชัวร์เลยค่ะอ่าแล้วพี่การก็เติมนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ สักครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะสำหรับตัดเค็มนะคะ แค่นี้เองนะคะ เพื่อนๆ จัดการผัดให้สุกเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่การก็จะจี่ด้วย ปูอัดค่ะ เพื่อนๆ ปูอัดอย่างดีเลยนะคะ เนี่ยเราจี่ไว้ให้สุกนะคะ เติมก็สุกมาแล้วนะคะ แต่พี่การต้องสุกอีกค่ะเราจี่เสร็จแล้วเราก็เสร็จสับเรียบร้อยก็พักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ทำการตีไข่เลยค่ะ เดี๋ยวพี่การตีไข่เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปรุงแล้วเนี่ยก็จะใช้ใช้กระชอนกรองหนึ่งครั้งนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยนะคะ ค่อยๆใส่ก่อนค่ะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ ตีให้เขาแตกตัวก่อน ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายนิดนึง นะคะ แล้วก็ใช้ใส่ด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลานี้ต้องใช้เป็นน้ำปลาอย่างดีนะคะ กลิ่นเขาจะได้หอมค่ะ ผงปรุงรสเอ่อเพื่อนๆไม่ชอบใส่ก็ไม่ต้องใส่นะคะแต่เราตัดด้วยน้ำตาลนิดนึงรสชาติเขาจะอร่อยนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะคะ พอเราตีได้ที่เสร็จแล้วเราก็เอากระชอนนะคะเอารูเล็กๆนะคะกรองหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อเวลาเขาเอ่อสุกเนี่ยเขาจะได้เนื้อเขาจะได้เนียนนะคะสวยงามค่ะ เสร็จแล้วเราก็ถ่ายใส่ถ้วยที่เราเอ่อจะทำไข่ตุ๋นนะคะ จัดการนึ่งเลยค่ะนะคะ ในขั้นตอนนึ่งนี่จะใช้ไฟเอ่อปานกลางนะคะแล้วก็ใช้เวลานึ่งจากน้ำเดือดนะคะประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ปิดฝานึ่งรอเดือดเลยนะคะสิบผ่านไป สิบถึงสิบห้า นาทีก็เปิดดูได้เลยค่ะ เห็นไหมคะฟูฟ่อง น่ารับประทานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยเสร็จสับเรียบร้อยพี่การก็ ตัก นะคะ ปูอัดนะคะเรียงเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาปูอัดเรียงแล้วก็เอาหมูสับที่เราผัดไว้เมื่อครู่ใส่นะคะ ค่อยๆจัดอย่างสวยงาม เวลาทานก็ จะฟินนะคะเพื่อนๆของสวยนี่เวลาเราทานเนี่ยมัน ได้อารมณ์เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็เอาหมูสับวางนะคะ ข้างบนไข่ตุ๋นของเรา แล้วพอเราจัดสวยได้ที่แล้วเราก็โรยด้วยหอมซอยของเราก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆแต่ก่อนอื่นพี่การขอจัดแบบสวยๆก่อน เห็นไหมคะน่าทานไหมคะจัดกันแบบแน่นๆเครื่องจุกๆเลยค่ะเพื่อนๆไม่ต้องยั้ง เมนูนี้เด็กๆชอบนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปลองทำดูได้เลยค่ะเพื่อนๆ รับรองเด็กติดใจ เห็นไหมคะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ เราก็เสิร์ฟได้เลยนะคะเพื่อนๆ ไข่ตุ๋นทรงเครื่องของพี่การเสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ